ตั้งที่ โรงแรม นะครับนัดพบ ผู้รับเหมา ทุกส่วนทั้งสวน บิวอินแล้วก็งานก่อสร้าง คาเฟ่ห้องประชุม นะฮะแล้วพัฒนาพื้นที่มาจากนครพนม เมื่อคืนนี้อยู่ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับแล้วผมก็เดินทางมาจากสารคามประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับก็อาบน้ำ ออกมาโรงแรมเพราะว่านัดผู้รับเหมาต่างๆประมาณเที่ยงนะครับตรงเวลา เป็นคนตรงเวลาเด้ นอกจากสุดวิสัยแต่ก็ไม่ค่อยสุดวิสัยหรอกเพราะว่าเวลาจะนัดใครทำอะไรก็จะประเมินไว้ก่อนว่าตัวเองจะพร้อม ได้ไหมบวกลบเวลาที่ค่อนข้างชัวร์เป็นคนที่ตรงเวลาครับ อ พอดี มี ท่านเจ้าภาพท่านหนึ่งมาจ้าง ติดต่อมาจ้างเมื่อนี้ ว่า อ พอดี มีการประชุม จะจัดงาน และทีเนี้ย ก็เลยมีช้อยให้เลือกหลายๆวง นะฮะหนึ่งในนั้นก็มีคณะหมอลำใจเกินร้อย และ ก็มี ผู้ร่วมประชุมแย้งขึ้นว่า อย่าไปจ้างพอใจเกินร้อยอันนี้มี มี มีคลิปพร้อมนะครับ แต่เพิ่นก็มาจ้างเฮานั่นล่ะ แต่เพิ่นก็มาจ้างใจเกินร้อยแต่ว่าเพิ่นบอกให้ฟังว่า เกือบบ่ได้มาจ้างเพราะมีอยู่ในที่ประชุมแย้งขึ้นมาว่าตอนนี้ใจเกินร้อยกระแสตกไม่มีกระแส ผมก็เลยสงสัยว่าที่บอกว่ากระแสตกหรือการมีกระแสหรือไม่มีกระแสเนี่ยประเมินจากตรงไหน พอได้ยินแบบนี้แล้ว มันก็ธรรมดาเฮาเป็นเจ้าของวงเนาะเราก็มาเช็คว่า เราก็มาดูตัวเองมาประเมินตัวเองนี่แหละว่า มัน อะไรผิดปกติหรือเปล่าความมาตรฐานของเรา นะฮะเริ่มจากการเช็คผลงานของเฮาความสนใจของผู้ชมผู้เบิ่ง นะครับ ใครก็ได้แอดมินช่วยส่งลิงก์ให้ผมปักหมุดหน่อยเพราะพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด ส่งลิงก์มาให้ผมนะครับ ส่งลิงก์มาให้เนี่ยเดี๋ยวผมสิปักหมุดแล้วก็เว้าเรื่องนี้ไปพร้อม นะฮะ อืมแล้วทีนี้ผมก็เลยมามาสำรวจ ผมก็ไปดูยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดวิวแสดงสดของเรา ก็บ่ได้ไปเปรียบเทียบกับวงอื่นนี่ครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานของเรานะฮะ เป็นคลิปแต่ละคลิปกับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนาะคลิปการแสดงของเราแล้วก็ feedback การคอมเมนต์การให้ความสนใจจากผู้ชมผู้เชียร์ สิเป็นแฟนคลับหรือบ่เป็นแฟนคลับก็สร้างครับมันก็ ก็คือยอดไลค์มันก็โอเคคอมเมนต์โอเค ยอดแชร์โอเค มันก็คือโอเคนะไหมครับ แม่นบ่ฮะ อ่าแล้วทีนี้ถ้าถามว่าเจ้าภาพจ้าง ปกติไหมความสนใจเวลาเราออกงานมีเจ้าภาพมาจ้างต่อไหมเจ้าภาพเดิมที่เคยจ้างเราจ้างไหมที่เขาอ่าเคยจ้างบางบางหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนกันบางหมู่บ้านเพิ่นกับปักหลักเอาเฮาทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะแบบไหนคือจ้างเราตลอดอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็บางหมู่บ้านที่เพิ่นเวียนอย่างเช่น สามสี่ ปีเวียนมาหาเราเหมือนเดิมก็ยังเหมือนเดิม เจ้าภาพใหม่มีเหมือนเดิมไหมก็ยังเหมือนเดิม เช่นแต่ก่อนสมมุติว่าเรายังไม่ปิดฤดูกาลเนี่ยเฮาล่ำฤดูกาลนี่มาอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลเนาะงานปีหน้าก็จะเข้ามาประมาณไหนเฮาก็มาเบิ่งแล้วว่าก็คือเก่า งานปีหน้าก็ยัง ก็ก็เหมือนเดิมตอนนี้ก็มีจองไว้ประมาณเกือบสองร้อยนะครับก็ยังคือเก่า ข้อที่หนึ่งคือประเมินจากสื่อแพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่ในมือเฮาเนาะ แพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่ในมือ feedback ยังเหมือนเดิม ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเอง นะฮะยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมปักเองก็ได้ ข้อที่สองคือดูความสนใจจากเจ้าภาพก็ยังมีการจ้างต่อเนื่องเหมือนเดิมงานข้ามปีเราก็ มีเหมือนเดิม นี่คือเก่าไหมครับ อันที่สาม ยอดผู้ชมหน้าเวที ยอดผู้เบิ่งหน้าเวที ก็ยังเหมือนเดิมซึ่งแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันก็ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเนาะบางบ้านบางชุมชนที่เพิ่นเบิ่งเบิ่งหมอลำดี <coughs> มันมีปักหมุดอยู่แล้วใช่ไหมครับมีปักหมุด